กันด้วยเนี่ย โปรแกรมก็รวนกันอยู่สวัสดีกันด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยวันนี้เรามารีวิว พี่ด้วยอะไรว่าจาก part ที่แล้วเราก็รีวิว โซโลไปครับโซโลเนี่ยไปนะ EP นี้เราจะมารีวิวหนึ่งตัวละครเนี่ยที่ได้เรียกว่าสัตว์สะเทือน วงการ วันพีซกันมาแล้ว ในสงครามมาริฟอร์ดนั่นก็คือ ใครวะ อะไรฮะ ก็พูดกันอย่างนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะ เนี่ย เรามาเล่นตั้งนานนี้นี่ครับเราแบบเล่นตัวละครตัวนี้กัน หนวดขาวก็ได้ครับหนวดขาวเราเล่นแน่นอนครับ แต่ตัวโปรเจกต์ที่ผมอยากเล่นมากก็คือหนวดดำครับ หนวดดำเนี่ยมันคือตัวอะไรที่ว่าโกงไหมคือว่าโกงไหมโกงเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ถ้าไม่ตายฮิวตัวเองได้ด้วยนะมันช่างโกงอะไรปานนี้เนี่ย หนวดดำหรือว่าพีซนั่นเอง ผู้ที่หักหลังทรยศ กลุ่มหนวดขาวกันไปนั่นเองฆ่าพวกพ้องกันนะ พีซที่มีความสามารถอะไรที2ตัว5นายก็4ตัว ครับฮิวเลือดตัวเองได้อีกนะครับเนี่ย ที่มีประมาณนี้แหละเนี่ยครับผมไว้เล่นง่ายเกินไปวะ เล่นง่ายเกินไปครับ ส่วนหนวดขาวเนี่ยนะ ทำไม part นี้รู้สึกมันจะจบเร็วนะแม่นะ เล่นกันดูใน ด่านอีเวนต์นะครับว่ามันเล่นง่ายขนาดไหนสำหรับคนที่มีนะมันเล่นง่ายมากเลยตัวละครตัวเดียวเอาอยู่อะ เฮ้ยป่ะ เนี่ยหนวดขาวอะ ฮึม ตี2ถ้าไม่ตาย5ครับ แรงมันจะขนาดนั้นครับ ยังไม่พอแล้ว ยังไม่พอผมรู้เลยแป๊บเดียวมันสั้นๆแค่2 นาทีเนี่ย มันต้องหลังจากการฝึกไว้2 ปีทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ ผมผู้ทำรายการ อาจืออาจากันเนี่ยทุย เนี่ยครับ เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไป หนวดดำ นี่ด่านนี้เขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไม่อยากใจเราไม่ตายอ่ะ นั่นๆเห็นไหมครับมันเพิ่มต้อง 51,200 เพิ่มนี่คือไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีครับคือมันเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้นะครับ เล่นหนวดดำการ์ดทองอ่ะ ทีมแบบโอ้ยขึ้นที่หนึ่งแบบนานตายเหรอเจ๊วะ หนวดดำ4ตัว ตัวฮิว1ตัวก็โอ้โหเวอร์วังอลังการงานสร้างแล้วอาจารย์ เนี่ยไม่ใช่หนวดดำการ์ดทอง2ตัว สายติดสตันโรเจอร์การ์ดทองอีก2ตัว อะไรวะ อีวานคอกยิงอีก1ตัวการ์ดทองโหแบบเฮ้ยขึ้นง่ายๆอ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ ครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของหนวดขาวเนี่ยถ้าการ์ดม่วงเนี่ยจะเป็นยังไงนะหลังจากที่เราเห็นไปว่าหนวดขาวเนี่ยโจมตี2ตัวท่าไม้ตาย5ตัวนะครับผม อันนี้คือมันยังไม่เต็มปอดนะมันยังไม่เต็มนะครับ คงประมาณนั้นแหละเนาะนะ คงประมาณนั้นนะ คงจะประมาณนั้นใช่เบอร์ เยตูม หนวดขาวอย่าเพิ่งใช้ อย่าเพิ่งใช้นะ เปลี่ยนเป็นเวลหนึ่งนะครับหนวดขาวอย่าเพิ่งใช้นะครับ เราจะไปทดลองด่านหน้านะครับหนวดขาวมันตีกันเท่าไหร่นะครับ เนี่ยขอโทษกันด้วยที่ไม่ได้มาเจอกันนานเลย ไปตี2ตัว ตีเข้ามาไม่เกี่ยวออกหนวดขาวทีเดียวก็ซัดไปแล้วฮึม ไม่ตายยึดคือมันไม่ตายครับ วู้ให้มันหน่อยฮะมันไม่ตายนะครับ ทุกวันทุกคืนมันเปลี่ยนไป หนวดขาวของเราเนี่ยได้ถือว่าโอเคนะครับแต่ที่ผมไม่ได้รีวิวหนวดขาว การ์ดม่วงธรรมดานี่เนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นแล้วไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นอะไรก็เลยรีวิวหนวดขาวคริสต์มาสการ์ดทองกันไปนั่นเอง นะ เอาตามตรงครับ แบบกูจะไปตั้งชื่ออะไรกูลืมหมดแล้ว part แรกรีวิว เพโลน่าไป ดากอนก็เริ่มมีคนมีแล้วนะครับ นี่แหละครับ มาทั้งทีได้แค่เนี้ย3 part อัปเดตครั้งนึงคุณลงแบบ3 part อะ น้อยอ่ะวะน้อยว่ะน้อยว่ะวันเดียวอ่ะโอ้ยน้อยว่ะ น้อย อยากหาอะไรเล่นอยู่แต่มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วโอ้เย่เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว เห็นเนี่ยว่าการ์ดทองอ่ะ เตะ2ตัวถ้าไม่ตาย5ตัวไม่รู้ว่าหมดทีมกันหรือเปล่าเราเดาว่าน่าจะ5 ถึง 6ตัวนะครับถ้าไม่ตายเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้ลองนะครับ จะพูดอะไรของผมก็ปล่อยผมไปนะ แพนด้าแบร์หนวดขาวนี่ลืมบอกไปนี่ครับหนวดขาวนี่ครับธรรมดานี่ยังไม่ได้ตีบวก เขาใช้ท่าไม่ตายหนึ่งครั้งนี่เลือดเขาลดด้วยนี่ครับไม่รู้เดียว แต่เมื่อเยอะๆแล้วเลือดคือ ลดไหมผมไม่แน่ใจนะน่าจะไม่ลดนะครับ ก็ถ้าผมเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะ ไม่เข็ดไม่เข็ด เฮือ เป็นไง เก่งเปล่าเก่งเนี่ยครับ ผมก็ถือว่าผมใช้ได้อยู่นะ นะครับผมอย่าลืมมาทำตามกิจกรรมกันด้วยนี่ครับ โดยสแคปหน้าจอหน้านี้ไว้นะครับของทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่าสแคปตอนดู YouTube ผมอยู่นะสแคป ของท่านเล่นอยู่นะครับว่าท่านเวลไหนนะสแคปแค่นี้แหละครับส่งมาทางเฟซ พร้อมเหตุผลอธิบายว่าอยากได้บัตรทรูมันนี่ราคา100 บาทเอาไปทำอะไร ครับคำถามคำตอบที่โดนใจผมจะให้นะครับไม่งั้นก็ให้เพื่อนอ่ะมาดูนะ ประกาศผลวันที่ไม่ใช่วันที่333 ซับเนี่ยครับเมื่อ333 ซับผมจะประกาศนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับผม อย่ามาแค่ว่ากดดู และแค่ กดติดตามนี่เฉยนะครับแล้วพอได้รางวัลไปก็ชิ่งเนี่ยผมรับไม่ได้นะครับรับไม่ได้นะ หนูรับไม่ได้หนูรับบ่ได้เนี่ย วันนี้ครับสร้อยเนี่ยลบ 35% HP นี่เลือดใช่ไหม สูงสุดบวก 30% เลยนะครับ ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้างั้นก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกัน วันไหนก็ไม่รู้นะบ๊ายบาย